ยังอ่ะ อันนี้ได้ยังอ่ะ
หนูไม่อ่านอันนี้แล้วหนูอ่านอันนี้ดีกว่า
อันนั้นสนุกกว่านะ
เอออันนี้มันจะแบบ
พี่เนยสวย พี่เนยสวยม
เมื่อกี้บอกว่าพี่เน
เฮ้ย
าก
ยมีตีนกาด้วย
เอ้ยไม่มี
ทุเร ศ
ไม่มี
มีคนบอกว่าสงสารเบลล่าจังสงสัยจะสงสารที่ได้มาเล่นกับเจมส์
ไม่มี
จริงพี่ก็น่าสงสาร
แต่ ผมดีใจนะแต่ผมดีใจนะที่เป็นคุณอ่ะ
อ้าวแล้ว เราอย่างนี้ระบบล่มแล้วเขายังดูเราได้อยู่ปะคะ
ดูได้ดู
ยังดูได้อยู่เรื่อยๆแต่
เป็นบาง
อ๋อ
ว่า
คนใช่ไหม
แต่ว่าเขาจะแชทมาไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเรา รอนิดนึง
อ๋ออ๋อคือระบบมันล่มคือตอบคำถามไม่ได้แต่ว่ายังดูได้อยู่
อ๋อ นี่ไงหนูอ้าวหนูไม่สามารถแชทได้อะอ๋อส่ง
แต่ว่าเขาอ่ะก็ดูได้เราเหมือนเดิม
SMS มาใช่ไหม
อ๋อไม่สามารถแชทได้อ๋อเขาได้แล้วโอเคโอเคเขาบอกให้ร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่เนย
เต้นทีโยมีให้ดูหน่อยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ละ
พี่เจมส์ต่างหาก
พี่เจมส์ร้องเพลง
เอาเหรอ
พี่เจมส์ร้องเพลงได้ไหม
ให้ฟังหน่อย
ก็เดี๋ยวได้ดูเราร้องเพลงในนี่ไงวิกสามยามบ่ายไง
ไปร้องเพลงอะไรกัน
เอาสั้นๆเอา
แรกเนาะ
นี่ร้องเพลงไม่ถึงขั้นสถานตกลงมาที่พุงเลยนะจ๊ะเก็บไมค์เลย
ร้องอีกดิ
อ๋อไม่ใช่มันหลวม
ตอนนี้ได้หรือยังคะระบบเราบอกว่าโอ้โห
โหระบบ
ร่มเลยทีเดียว
ระบบล่ม
ล่ม
โถโถโถแต่คนดูได้ใช่ไหมครับ
แล้ว
ดูได้ครับ
ดูได้แต่ว่ายังแชทยังตอบคำถามไม่
อ๋อก็โอเคเนาะ
เอาอย่างนี้ไหมเราบอก
ได้
เอ้ยทำไมไหลขาดเดี๋ยวหมุนกัน
คำถามไปก่อนดีไหมแล้วเดี๋ยวรอให้เขาตอบเข้ามา
ปึ๊บอย่างนี้เหรอ
รู้แล้วว่าทำยังไงระบบ
ได้ไหมคะ
ไม่ได้อ่ะ
ถึงจะไม่ล่ม
อะไรนะว่าไงนะ
นี่ไงไหลเราขาดอ่ะ
เอาเจบอกไป ระบบก็จะดีเหมือนเดิม
ชอบมาก ทั้งสามคนแสดงดีมาก
ขอบพระคุณครับ
นี
ขอบคุณค่ะ
่ เอาล่ะมารตีถามมารตีนิดนึง
ค่ะ
เรื่องนี้บทยากไหมสำหรับการแบบเป็นคือเห็นพี่เนยในบทบาทของนางร้ายมาเยอะแล้วแหละแต่ว่าเรื่องนี้มันก็คงมีอะไรแตกต่างกันออกไป
อืม
เชื่อไหมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นทุกฉากที่เข้า
ทำไมอ่ะ
คือทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นได้อยู่แล้วหรือเล่นไลฟ์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าตื่นเต้นทุกฉากด้วยความที่
อืม อืม
เป็นพีเรียดด้วยความที่บทด้วยความที่ต้องเข้ากับเจมส์กับเบลล่าอะไรเงี้ยตื่นเต้นทุกฉากซึ่งคิดว่าก็น่าจะเป็นเหมือนกัน
อืม ทำไมถึงชอบกวน
ไม่ไม่ไม่
เจมส์
คนอื่นเขาขนาดนี้ฮะ
ไม่ไม่
คนอื่นเขาพูดอยู่
คือผมจะบอกว่าตอนที่ผมเล่นอ่ะเขาจะบอกว่าซีนง่ายๆเนี่ยเขาจะไม่เอา เขาจะไม่เล่นเพราะว่าบทที่แบบพูดน้อยๆแบบไม่ชอบชอบพูดบทยาวๆใช่ไหมเคยบอกผมอยู่
<laughs> พูดยาวมาก
แล้วพวกแต่
พูดมากพูดเยอะ คือ
อะไร
ก็ถ้าเวลาเขาพูดเนี่ยบอกว่าอยากได้บทยาวๆมาพูดมาเล่นกันใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่เลย
คืออะไรตอนนี้
งง
งงอะเจมส์
งงค่ะพูดอะไรคะ
งงเจมงง
ไม่แต่พี่เนยอะ
ยังไง
จะบอกว่าบทยาวบทเยอะพูดเยอะ
ยาก ยากจริง
แล้วก็พูดมากพูดอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
พูดมาก
คือเป็นคนที่เสี้ยมตลอดเสี้ยมหม่อมย่าเสี้ยมคุณชายเสี้ยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีฉากหนึ่ง
ก็เลยต้องพูดเยอะนิดนึง
มาเสี้ยมแก้ว
พูดคนเดียว
พูดคนเดียวเกือบหนึ่งหน้า A4 แล้วหนูแบบฮะหนูตกใจอย่างเดียวอะแบบชิลมาก
แก้วอึ้งแก้วประมาทแก้วคิดไม่ออก
แก้วอึ้งแก้วอึ้งแก้วคิดแก้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่
แล้วก็พูดตอนจบ
ใช่
ในขณะที่มาตีพูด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 อย่าง
เดี๋ยวค่ะคุณมาราตีจบ โอ
ใช่
เงี้ย
้
ค่ะแล้วมันยากตรงที่มันคำศัพท์ของเขาจะสวยอยู่แล้วภาษาจะสวยอยู่แล้วเป๊ะอ่ยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ใช ใช่
เราจะมา adapt อะไรก็ค่อนข้างยากเนาะ
อื ม
ทุกคนแหละ
นี่อ่ะตอนนี้นะคะเว็บของเราก็กลับมาทำงานได้อย่างเดิมแล
อืม เย
มาแล้
้ว
ว
้
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะถึงเวลามาฟังคำถามกันแล้วดีกว่าคำถามแรกนะคะมาจากคุณเนยคนสวยพี่เนยค่ะ
ค่ะ
ถามว่า ในละครสีม่วง สีม่วงด้านบน
ในละครนะคะ ออนไปแล้ว มันมีฉากหนึ่งที่เป็นฉากที่เอารองเท้ามาเรียงซื้อรองเท้ามา กี่คู่
โอ้ยตายแล้วใบ้หน่อยได้ปะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วก็ต้องรู้ใช่ไหม
มันเรียงค่อนข้างจะเห็นชัดอยู่
ชัดเจนใช่ไหม
แล้วพี่เนยจำได้เหรอ
แต่คู่ที่ใส่ออกจากบ้านอ่ะจำได้สิเล่นเอง คู่สีน้ำเงิน
ก็เขาต้องหิ้วไงเธอ
วัน
อ้าว
ผมไปรับป่ะใช่ไหม
มีน้ำเงินแล้วอยู่ในนั้น
วันที่เธอ
วันที่พุทธิพัฒน์ไปรับ
ไปรับแล้วอุ้ยพี่ชายพัดมาพอดี
ใช่ป่ะ อ๋อ
เธอ
จำได้ได้ละ
กำลังรออยู่พอดี
ปล่อยให้เขาถามคำถามก่อนไหมเดี๋ยวมันหมดเวลาหรือเปล่าฮะ
กี่คู่คะ
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีเวลาไม่มีเวลา
อ๋อโอเค
ไปได้
เอาล่ะ
ถึงตี 2เลย
ช้อยส์ข้อแรกบอกว่า 2คู่ชมพูขาวข้อที่2บอกว่า3คู่ชมพูฟ้าน้ำเงินเมื่อกี้เห็นบอกว่าใส่ออกจากบ้านไปแล้วสีน้ำเงิน
เฮ้ย ไปนอน
สีน้ำเงิน
ข้อ3ช้อยข้อ3คือ4คู่ชมพูแดงฟ้าแล้วก็น้ำเงินนะคะแล้วก็ข้อ4คือ 5คู่ชมพูขาวดำแดงฟ้าโอ้ยตายแล้ว
กี่คู่
แค่ช้อยส์ก็แบบว่ายากแล้วอะเราเยอะไหม
ไม่ยากค่ะแล้วมีคนตอบถูกเยอะมากเลย
จริงเหรอเฉลยได้ยังเฉลยเลยละกันเนาะให้พี่เนยเป็นคนเฉลย
ทำทะดำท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 
ทำทำทำ
ำ
สี่คู่นะ
คำตอบคือ
สี่คู่ค่ะ
สีคู่นั่นก็คือส
สี่คู่
ี
ชมพูแดงฟ้าแล้วก็น้ำเงินคู่ที่ใส่ออกไป่เย่
เย คนที่ตอบถูกเป็นคนแรกค่ะชื่อขึ้นมาเลยไหมอ่ะขึ้นแล้วนะคะ
ขึ้นแล้ ว
คุณ
เฮ้ยเร็วจัง
วนาอ้อมวนาออม
อ่านไม่ออกอ่ะ วรรณออมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ
วันนาออน
วานา
วา
วรรณ
วันนาออม
ออม
ออม
เฮ้ยเราแต่ว่ากำลังพยายามอ่านชื่ออยู่นะครับ
วานา
เอาล่ะ นี่เป็นแค่ข้อแรกเท่านั้นคุณยังเหลือโอกาสอีกตั้ง5ข้อนะที่จะตอบให้เร็วที่สุดแล้วก็ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นมาที่คำถามที่2กันเลยดีกว่าเป็นคำถามจากนางเอกสาวสวยของเราเบลล่าค่ะ
วานา ค่ะ อื ม
ถามเลยคำถามของเราก็คือว่า
ถาม
รอแป๊บหนึ่งนะคะคำถามกำลังจะมาค่ะ
แป๊บหนึ่งนะมา
อ่า
มาแล้ว
แล้ว ในฉากเปิดตัวค่ะที่ขายพวงมาลัยมือซ้ายของกรองแก้วถือพวงมาลัยทั้งหมดกี่พวง
พูดจริงนะถ้า
อย่าพูด
ไม่ผมพูดจริงว่าถ้าคนที่ไม่ได้ดูละครแบบเป็นแฟนคลับจริงๆอ่ะไม่รู้จริงนะ
ดูเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวเชื่อไหมว่าต้องมีคนตอบได้
เจมส์
เออผมว่างั้นแหละแต่จริงๆแต่ว่าจริง
อ่ะ
รู้สึกว่าจะสามพวง
อ่ะ
เอา
เอา
เอาเลย
สองพวงสามพวงสี่พวงแล้วก็ห้าพวง
ไม่รู้ เดาเหมือนกัน
กี่พวง
ทายมาเลย
ทายมาเลยคือจริงๆละแก้ว
แต่ผมว่าในมือมันเยอะนะ1,500
เหรอ
หลายพวงนะหลายพวง
จริงเหรอ
ใช่ใช่พวกมัน
เอางี้
เลย
เจมบอกกี่พวง
ห้าใช่ ผมว่าห้า
พี่เนยบอกกี่พวง
มันขายไปแล้วปะเหลือสาม
เหลือ3ขายไปแล้วมีอย่างนี้ด้วย
มันมีถาดหรือเปล่า
เอางี้ใครจะเชื่อพี่เนยคะพี่เนยเขาบอกว่าเหตุผลคือมันขายไปแล้วมันต้องลดลงบ้างเหลือ3 พวง
ไม่เขาเดินออกมาไง
อ๋อ
มันเหลือสาม
ของเจมบอกว่ามันมีเยอะมากที่เห็น
ใช่ผมว่าห้า
5 พวงอ่ะเดี๋ยวรอคำตอบกันมีคนตอบมาแล้วด้วย
ใครตอบ ถูกนี่เก่งมากเลยนะเนี่ย
เฉลยไหมเฉลยเลยดีกว่าคำตอบคือ
เฉลยเลย
ทำเอาขอดูสิ
ทำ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 
ทำ
ทำทำ
คุณยารินีเฟิร์สค่ะ
เย้
Yes
กี่พวงกี่พวง
คำตอบก็คือ
อ้าวแล้วเราเฉลยคนที่ได้ไปเลยสาม
เออ
3
พวง
เย
พว
ค่ะ
้
งเย
พี่ก็ได้ด้วยใช่
้
อันนี้
เอาละเอาละเอาละ
เก่ง อ่านอ่า
เนี่ย
ตอนนี้อันดับที่ 1นะคะ
เอ้ยแล้วอ่านชื่อถูกไหมคะเนี่ย
น่าจะนะยารินีเฟิร์สนะคะ
อันนี้คือเราจะสะสมคะแนน
คะแนนนำมาแล้วใช่เราสะสมคะแนน
สะสมคะแนนไปเรื่อยๆครับทั้งหมดกี่ข้อ10ข้อ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
6 ข้อ
6ข้อแต่สะสมคะแนนไปเรื่อยๆ
6 ข้อเท่านั้น ใช่แต่ว่าเราจะให้ของรางวัลสำหรับคนที่ตอบเข้ามาคะแนนสูงสุด10คนแรก
10 อันดับแรก
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ถูกต้องคนที่ได้ที่1ถึงจะได้ไปงานปาร์ตี้จิบน้ำชากับคุณชายพุฒิภัทรนะจ๊ะ
โอ้ ยคนนี้จะเป็นหนึ่งคัดเลือกด้วยมีเซอร์ไพรส์
ซึ่ง ถูกต้อง1รางวัลนะคะจะสามารถพาเพื่อนไปได้อีกคนหนึ่ง
อืม
น่าไปมากก็สนุกสนานมากนะคะงานนั้นเคยไปเป็นพิธีกรอยู่น่ารักอ่ะได้กระทบไหล่แบบว่าใกล้ชิดมาก
อืม
อยากไปก็ต้องรีบๆตอบกันนิดนึง
ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้ก็โอ้โห พูดคุยกันมาเยอะแยะมากมายนะคะต้องบอกว่าวันนี้อ่ะก็มีหนุ่มๆที่ชื่นชอบพี่เนยกับชื่นชอบเบลล่ามากๆ
อืม
IG คนตามเยอะมากบอกว่าเซ็กซี่สวยตลอดเวลาแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เลยมีหนุ่มๆที่บอกว่า อยากจะมาขอถ่ายรูปกับสองสาวสวยค่ะ
เหรอ
แต่ว่าTV3 Star Chat ของเราไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาถ่ายรูปกันได้ง่ายๆนะคะ
อืม
<laughs> นางก็เลยต้องส่งมาเป็น VTR จ้าแต่เดี๋ยวจะให้ทั้งสองคนดู VTR ดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็เลือกมาว่าคนไหนที่ถูกตาต้องใจมากที่สุดจะได้เข้ามาถ่ายรูปในห้องนี้ไปชม
โอเค
VTR กันเลยค่ะ
อืม
ไหน
นี่ไงกำลังมาแล้ว
แล้วระหว่างตอนนี้เขาเห็นเราไหมคะ
ไม่
ไม่เห็น
แฟนๆรายการTV3 Star Chat คุณชายพุฒิภัทรไม่ต้องแปลกใจครับ วันนี้เรามีเกมสนุกๆมาให้ได้ทายกัน กับเกมทายใจว่าใครจะเป็นนางสาวสีสยามในใจเจมส์จิรายุ เบลล่ารานี และเนยโชติกา หมายเลข1กระต๊อบสี ส่วนสูง 172 เซนติเมตร สัดส่วน 32 30 30 คติประจำใจหนูไม่ได้บังคับพี่ แต่ขอให้พี่เลือกหนู หมายเลข2ไนตี้สีสลวย ส่วนสูง 165 เซนติเมตร สัดส่วน 30 28 32 คติประจำใจ หน้าหนูไม่ให้ แต่ใจหนูรักนะคะ หมายเลข3แจ็คกะรีนณหนองปลาดุก ส่วนสูง 175 เซนติเมตร สัดส่วน 28 30 32 ขจำใจกุลสตรีไม่มีแต่เป็นผู้ดีนะยา หมายเลข 4 แบงแบรนนี่ ส่วนสูง 173 เซนติเมตร สัดส่วน 30 34 36 คติประจำใจ หนูสวยไม่มากแต่ถ้ายากหนูเยอะนะคะ หมายเลข 5 แฮมมี่สีอีสานใต้ ส่วนสูง 185 เซนติเมตร สัดส่วน 38 38 38 คติประจำใจ หนูไม่ได้ดำ แค่คล้ำระยะสุดท้าย หมายเลข 6 แทมเบอรีนณหนองปลาแดก ส่วนสูง 160 เซนติเมตร สัดส่วน 28 24 28 คติประจำใจ ถึงหนูจะเตี้ย แต่ก็ทำให้เพลียได้นะคะ หลังจากดูผู้เข้าประกวดนางสาวสีสยามทั้ง 6 คนนี้แล้ว มาทายใจกันดีกว่าว่าใคร จะเป็นนางสาวสีสยามในดวงใจของเจมส์ เบลล่า และเนย
เป็นยังไงบ้างคะได้เห็นวิทยากันไปแล้วเอาเข้ารายการที่ยังพูดคุยกันอยู่
อ๋อค่ะ
เป็นยังไงเมื่อกี้
กำลังเริ่มสั่นกันเลยนะ
ชอบ
เอาทีละคนก่อน
ใช่ใช่อ่ะพี่นายก่อน
พี่เนยชอบ
ชอบคนนั้นอ่ะเขาเป็นสาวใต้ตาคม
อ๋อ
แล้วก็สัดส่วนเขาคือ38 38
จำได้ด้วยเว้ย
ชอบอ่ะจะหาคนที่หุ่นแบบนี้มันยากนะ
คุณเป็นยังไงทรงกระบอกนี่เหรอคือเท่ากันหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ชอบแล้วถ้าโพสเขานะเขาแบบว่าเซ็กซี่
อืม
เซ็กซี่นี่นางชอบหมายเลข5จ้าเจมส์ชอบหมายเลขอะไร
ชอบอย่างนี้
โอ้เยอะเลยอ่ะ
ชอบทุกคน
หลายใจ
ใช่ใช่
เจมส์ชอบทุก
อย่างเงี้ยเห
ใช่เพราะว่า
คน
รอ
ดูแต่ละคนนี่แบบว่าจัดเต็มนะ ใช่ก็เลย
เออใช่จัดเต็มมาก
ใช่ไหมดูแต่ละอันนี่โอ้โหแบบว่าเดี๋ยว
เป็นนางสาวสีสยอง
คือยืนยันได้ไหมคะว่าคนเหล่านี้เป็นผู้ชายที่
เป็นผู้ชายจริงๆ
สุดยอด
ผู้ชายจริงเหรอ
เป็นผู้ชายจริงๆ
ทำไมคุณถึงทุ่มทุนขนาดนี้
เป็นผู้ชายจริงๆแต่ว่าเขาโดนเราบังคับ
อ๋อเข้าใจแล้วชอบคนเนี้ยค่ะ
เขาโดนเราบังคับ
ชอบคนที่มีคติประจำใจว่าถึงหนูจะเตี้ยแต่หนูก็ทำให้เพลียได้นะคะ
นี่เอาล่ะตอนนี้หลายๆคนแบบทั้งสองคนก็ชอบกันคนละเบอร์ให้ปรึกษากันนิดนึงปรึกษากันนิดนึงขอแค่คนเดียวเท่านั้น
โอ้ เอาไงดีอะ
คนเดียว
หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้มาถ่าย
คนละ
ทำไง
เป่
รูป
ดี
ายิงฉุบ
3 ครั้ง
ปล่อยยิงฉุบเหรอ
โอ้เป็นการหารือ
ผมเป็นกรรมการฮะ
ชนะใช่ไหม
ที่ มีเหตุและผลมาก
เฮ้
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ฮึบ
เฮ้ย
เอ
ใครชนะวะ
้
อ๋อนี่หนึ่ง
ยพี่เบลล่าเบลล่า
แต้มหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้ว
หนึ่งสองสาม
ฮึบ เอ้ยหนึ่งเท่าหนึ่งเท่าหนึ่ง
เฮ้ย
นี่เป็น
เท่า
ชะตาตัดสินครับ ตัดสินแล้วตัดสินแล้ว
ยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ยิง
ฮึบ
ฉุบยิงฉุบ
ฮึบ
ยิงฉุบ
ตกลงผู้ คดีนะคะตกเป็นของผู้ที่มีสัดส่วน38 38 38 นั่นคือหมายเลข 5 นั่นเอง
ขอบอกว่าหุ่นคุณสุดยอดเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะผู้โชคดีของเราค่ะเข้ามาหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอามาอย่างนี้เลยเหรอครับสวัสดีครับ
นี่กล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ยเห็นใช่ไหม
เห็นดิเห็นนุ่น
เฮ้ยขอโพสแบบในรูปในนั้นได้ไหมคะที่ส่งมาขอโพสแบบนั้น ท่าที่
เสียงแบบว่าเสียงกระเสาอะ
แอนอกอ่ะชอบสุดๆชอบ
ทำไมเอาน้องเอาแบบทำไมเอาพี่เข้ามาทำไมเอาพี่เข้ามาทำแบบทำร้ายกันขนาดนี้
โอ้ยคนมีซิกแพคถึง
โอ
จะสาวไปสาวไปสาวไปแต่ว่าก็ซิกแพคแน่นนะคะ
ย
ซิกแพคแน่นแน่นมากแน่นมากร่องชัดเหลือเกินมียันด้วย
นี่แหละ
อันนี้ใครทำให้คะ
เพื่อนร่วมงานครับ
เพื่อนร่วมงาน
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ขอแนะนำว่าต่อไปนี้อย่าไปคบเป็นเพื่อน
หนาวเหรอคะหรืออะไรทำไมสั่นจังเลยคะ
ยังไงยังไง
ไม่ทำไมตัวจริงดูเขินน่ะทำไมในนั้นดูแบบ ดูเปรี้ยวมากชอบมาก
โดนบังคับ
โดนบังคับโดนบังคับไม่บังคับหรอกจริงๆเขาชอบสองสาวมากเลยเพราะฉะนั้นเจมส์คะ
อ่า
หลีกทางให้เขาหน่อยค่ะมาทางนี้เลยค่ะเจมส์มายืนอยู่นี่ค่ะมาข้างๆพี่นี่
ตายแล้ว ได้ครับ
ตกกระป๋อง
ค่ะ
ผม
โห
ค่ะขอเกาะ
เชิญค่ะ
เจม
ที่มีซิกแพคเชิญ
นั่ง
ไม่
นั่ง
กลางเลย
แต่แบบ
เลยค่ะ
ค่ะ
มีซิกแพคด้วยชอบตรงเนี้ยครับ
ซิกแพคเขาแน่นกว่าเธอนะ
ดูดิดูดิโอ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่เอา
โอ้โห มาเป็นแบบ
iPhone มาหรือเปล่าคะ ถ่ายรูปกันได้เต็มที่งั้นเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยถ่ายรูปให้ละกันเนาะ
พอนั่งรอซิกแพคขยาย ซิกแพคขยายลงมาข้างล่าง
อย่านั่งมากเดี๋ยวซิกแพคปิดปริปริ
บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าเกรงอยู่หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวซิกแพคหลุด
ซิกแพคขึ้นชัดขนาดนี้
เอาล่ะถ่ายรูปกับสองสาวได้เลยอย่างเต็มที่